สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับพี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะ มื้อนี้พี่นี่กะตื่นแต่เช้าค่ะ นั่งกินกาแฟกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พี่นี่บ่ได้ออกกำลังกายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อพักค่ะ พี่นี่ก็เลยได้ออกมาเม้ามอยตอนดึกๆ เดี๋ยวนี้ก็ตี 4 แล้วล่ะ เบิ่งทรงเนาะค่ะ พี่นี่ก็เตรียมนึ่งข้าวใส่บาตร แล้วก็มานั่งกินกาแฟเม้ามอยจ้ะ พี่นี่มีแนวมาแชร์ประสบการณ์จ้ะ มีแนวมาเว้าแชร์ประสบการณ์กับพี่น้องค่ะ คือว่าจั่งซี้จ้ะพี่น้อง มีเรื่องราวมันเป็นจั่งซี้ พี่นี่สิเล่าเรื่องการศึกษาของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ การศึกษาตามพี่นี่ได้เคยประสบการณ์กับลูกมาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เว้าเรื่องผู้อื่นดอก กับลูกตัวเองนี่ล่ะจ้ะ เขาเข้าโรงเรียนตั้งแต่อายุน้อยๆ อายุอนุบาล แม่น 3 ขวบบ่จ้ะ อนุบาลเนาะ 3 ขวบ เข้าอนุบาล 2 ปีเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอก เข้าอนุบาล 2 ปี ไปเล่นไปหัวอยู่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง บางคนก็เข้า La crèche La crèche คือเด็กเล็กๆ ค่ะ ก่อนเขาสิเข้าโรงเรียน เขาต้องไปฝากลูกไว้หม่อง La crèche ก่อน La crèche หมายความว่าที่ไปฝากเด็กน้อยแหมจ้ะ ฝากเด็กน้อยให้เด็กน้อยบ่ร้องไห้งอแง ที่ว่าไปฝากให้เขารู้ว่า ออกจากอ้อมอกแม่ก็ต้องเจอหมู่อิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะ เขาสิได้บ่ได้ เวลาไปส่งตอนเข้าอนุบาล เขาสิบ่ได้ฮ้องไห้เนาะจ้ะเนาะ คนมีตังค์แหน่เพิ่นก็ไปฝาก แต่ว่าพี่นี่บ่ได้ฝาก พี่นี่บ่มีตังค์เนาะค่ะเนาะ ตอนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วบัดทีนี้ก็เข้ามาถึง ป.1 ป.2 ป.2 เริ่มกิจกรรมแล้วจ้ะ ป.2 ป.3 เริ่มกิจกรรมแบบว่า ไปโรงเรียนนั่น เขาไปตั้งวันพุธเขาไปเคิ่งมื้อจ้ะพี่น้อง วันพุธเขาไปเคิ่งมื้อ นอกวันธรรมดาเขาก็ไปธรรมดา แล้วบัดทีนี้เวลาเด็กน้อยเรียน เรียนไปเคิ่งเทอมจ้ะ เด็กน้อยเรียนไปเคิ่งเทอม เขาก็เอิ้นพ่อแม่ไปแบบว่า เด็กน้อยเป็นจั่งซั้น เด็กน้อยประพฤติจั่งซี้ พ่อแม่ไปเด้อจ้ะ ไปฟังครู ตอนเย็น บ่แม่นตอนเช้าเด้อจ้ะ ไปตอนแลง เพิ่นสิเชิญพ่อแม่ไป ไปเบิดห้องนั่นล่ะจ้ะ ไปเว้าว่าลูกเจ้าเป็นจั่งซั้น การเรียนเป็นจั่งซี้ ลูกเจ้าปฏิบัติโตจั่งซั้นจั่งซี้ นิสัยดีบ่ จั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็ได้ย้องลูกสาวพี่นีอยู่จ้ะ ว่าลูกสาวพี่นีมารยาทดี เรียนดีจ้ะ แล้วถึง ป.3 ป.4 ไปเขาก็สิมีกิจกรรมเด้อค่ะ เด็กน้อยนักเรียนเขาสิมีกิจกรรม ทุกคนผู้หญิงผู้ชายก็ซ่าง เขาสิมีกิจกรรมแบบว่า เด็กน้อยนี่ 1 วันของอาทิตย์ต้องมีกิจกรรมคหกรรมค่ะ ผู้หญิงผู้ชายก็ซ่างต้องมีวิชาคหกรรม วิชาคหกรรมมันสิเป็นคล้ายๆ กับว่าเฮ็ดกับข้าว ถ้าเป็นวันศุกร์จั่งซี้เนาะค่ะ เด็กน้อยเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ เขาก็ต้องซื้อของวันพฤหัส เขาสิพากันไปซื้อของย่อยๆ ย่อยๆ บางทีเขาก็ซื้อวันศุกร์ตอนเช้า เขาสิเข้าไปซื้อของ ครูก็สิจดให้ว่ามีรายการหยังแหน่ มีรายการหยังแหน่เกี่ยวกับอาหาร เด็กน้อยเขาก็สิไปซื้อ เขาสิเอาตะกร้าไปซุคนเด้จ้ะ เอาตะกร้าใส่ของวัตถุดิบไปโรงเรียน บาดทีนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดคหกรรมนั่นตอนเช้าจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตอนเช้าแล้วตอนเที่ยงเพิ่นเอามาให้พ่อให้แม่กินเด้จ้ะ เด็กน้อยคนยุโรปกะสิฮู้จักการดำรงชีวิตเริ่มต้นไปเลย บางเทื่อค่ะ บางเทื่อเด็กน้อยเนาะค่ะ เอาผ้าไปรีดอยู่โรงเรียนก็มีค่ะ คหกรรม บางทีก็เป็นตัดเย็บ บางทีก็เป็นเย็บปักถักร้อย เป็นคหกรรมที่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขาบ่เลือก เขาบ่ให้เลือกค่ะ วิชานี้คุณครูบ่ให้เลือกว่าเธอสิเรียนหรือบ่เรียน ได้เรียนเบิดซุคนค่ะพี่น้อง พี่นีจิบกาแฟไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ มันตอนเช้าๆ พี่นีก็ต้องกินกาแฟบำรุงร่างกาย กาแฟดำมะนาวน้ำผึ้งอันเก่าของพี่นีกินนั่นล่ะจ้ะ พี่นีซื้อน้ำผึ้งมาเทื่อละขวด ขวด 350 บัดนี้พี่นีสิไปซื้ออยู่หนองบัวลำภูค่ะ เพราะว่าหนองบัวลำภูรสชาติดีกว่า แล้วก็ถูกกว่า 50 บาท อันนี้ 350 อยู่หนองบัวลำภู 300 ค่ะ พี่นีก็สิไปซื้อหนองบัวลำภู เดี๋ยวสิ้นเดือนพี่นีจั่งสิไปซื้ออีก นี่รอประมาณสิ้นเดือนก็เบิดดอกจ้ะ ถ้ามันเบิดก่อนพี่นีก็ไปซื้ออยู่เซเว่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้นอกประเด็นไปแล้วค่ะ บัดนี้เด็กน้อย บางทีเด็กน้อยก็ เพิ่นก็พาเฮ็ดเค้กของหวานค่ะ เฮ็ดของหวานเนาะค่ะเนาะ ดีดีจ้ะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ดีอีหลี พี่นี่แบบว่า การศึกษาของเขาเจ้าพัฒนาให้เด็กน้อยแบบว่า ความรู้สึกของพี่นี่คือเด็กน้อยสิได้ดำรงชีวิตต่อไปโดยที่ว่าพ่อแม่บ่อยู่นำแล้วนะแม่จ้ะ อายุ 18 ปีเขาออกไปจากบ้านเลยเด้จ้ะพี่น้อง เขาบ่รออีหยังเด้ค่ะ เขาบ่รอแบบว่าพ่อแม่สิตัดสินใจให้ลูกออกบ่ ถ้าสมมุติว่าเด็กน้อยตัดสินใจออก 18 ปี ออกไปอยู่แต่เขานะ เฮาก็ว่าหยังให้เขาบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นขนบธรรมเนียม มันเป็นการนั่น เด็กน้อยบรรลุนิติภาวะ 18 ปีค่ะ เด็กน้อยก็ไปใช้ชีวิตอยู่แต่เจ้าของก็รู้จักว่าการใช้ชีวิตประจำวันเขา เขาผ่านประสบการณ์มาแน่แล้วจ้ะ แล้วก็บางทีการศึกษาของสวิสนี่สิมีพละศึกษาค่ะ พละศึกษานี่สำคัญที่สุด ภาคบังคับก็คือไป เขาสิบังคับให้เด็กน้อยไปว่ายน้ำ ภาคบังคับคือว่ายน้ำ สกี สกีก็บังคับค่ะ เพราะว่าลูกพี่นี่เป็นสกีตั้งแต่อายุ 4 ขวบค่ะ ภาคบังคับนี่ให้ไปเรียนว่ายน้ำ ครูสิพาไปทุกวัน 1 วันต่ออาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาสิให้แบบว่าป้องกันบ่ให้เด็กน้อยจมน้ำตายเนาะค่ะเนาะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยว่ายน้ำเก่งเก่งค่ะ ลูกพี่นี่ก็บ่ได้ห่วงหยัง เพราะว่าแกว่ายน้ำเก่ง เล่นสกีก็เก่งค่ะ จ้าพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ การศึกษาของสวิส ของเมืองไทยก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ พี่นี่ว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีอนุบาล แล้วก็ แต่กี้บ่มีอนุบาลเด้ พี่นี่ว่าเป็น ป.1 ไปเลยเนาะ บัดนี้มีอนุบาล มีการเลี้ยงอาหาร การนั่น ครูก็ เพราะว่าน้องพี่นี่เป็นครู พี่เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็เห็นเขาเจ้าปฏิบัติจั่งซั้นจั่งซี้กับเด็กน้อย กับการศึกษา พี่นี่ก็รู้มาแหน่ ก็กำลังพัฒนาค่ะ ประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่นี่ก็สิมาเว้าประสบการณ์ในชีวิตของลูกนำค่ะ เพราะว่าพี่นี่โชคดีที่ว่า คุณย่าของลูกๆ นะคะ มีบ้านอยู่บนข้างๆ หม่องเขาเล่นสกีค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าคนธรรมดาขึ้นไปที่บ่มีญาติอยู่เทิงเขานะคะ แพง สกีเป็นกีฬาของเศรษฐี สกีเป็นกีฬาของเศรษฐีค่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่นี่ก็โชคดี แต่ซื้อรองเท้านี่ก็แพงแล้ว ชุดอีก เพราะว่าเด็กน้อยต้องใหญ่เด้จ้ะพี่น้อง ต้องเปลี่ยนทุกปี ก็เลยเป็นแบบว่าเป็นกีฬาเศรษฐี แล้วก็ต้อง รองเท้าก็ต้องเปลี่ยนซุปีจ้ะ รองเท้าก็ต้องเปลี่ยนซุปี แล้วก็พี่นี่ก็ส่งลูกขึ้นไปเทิงเขาอาทิตย์ละครั้งตอนหน้าหิมะเนี่ยจ้ะเนาะ พี่นี่ส่งลูกขึ้นไปวันศุกร์ตอนเย็น วันอาทิตย์ตอนเช้าก็ลงมา พี่นี่ก็ไปรับอยู่สถานีรถบัสเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะชีวิตของคนต่างแดน การศึกษาพี่นี่ก็ว่าล้ำหน้าอยู่จักหน่อย แต่ประเทศไทยก็สิได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่พี่นี่เห็นมานี่ตั้งแต่พี่นี่น้อยๆ พี่นี่ก็บ่เห็นโรงเรียนอนุบาล 1 อนุบาล 2 ดอกจ้ะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้ว ครูเพิ่นก็ไปอบรมมา คันว่าจบ แต่กี้ครูนี่บ่ได้จบปริญญาเด้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็การศึกษาก็แน่นแน่นคือกัน แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนน่ะ ลูกพี่เลี้ยงนี่ก็จบปริญญาเด้จ้ะ ปริญญาตรีเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่จบปริญญาเพิ่นก็เป็นจั่งใดล่ะ บ่สามารถสิเป็นครู ถ้าครูบ่จบปริญญาก็เป็นครูแบบฝึกนะคะ เป็นครูแบบอัตราจ้างเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ อยู่ดอก ประเทศไทย พี่นี่ว่าเนาะ แล้วก็พี่นี่ก็พาลูกไปโรงเรียนซุมื้อซุมื้อ ยามเช้า ยามมื้อสวย ยามมื้อเที่ยง ไปส่งตลอด เพราะว่าพี่นี่บ่ได้อยู่ไกลโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็สำบาย บ่ได้ ตอนนั้นขับรถบ่เป็นจ้ะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นขับรถบ่เป็นเนาะ พี่นี่ก็ไปส่งอยู่ ย่างไปส่งแล้วก็ไปฮับ ถึงเวลาก็ไปฮับ มื้อละเท่าใดพี่น้อง มื้อละหกเที่ยว แล้วก็มีคนฝากให้พี่นี่ไปส่งลูกเพิ่นนำ เพราะว่าเพิ่นน่ะโดน ลูกสาวคนแรกลาวน่ะโดนรถชนตายอยู่ข้ามถนน ลาวก็เลยฝากพี่นี่คนฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่นี่ไปส่งโรงเรียนซุมื้อ คนข้างบ้านค่ะ เพิ่นทำงานราชการ เพิ่นบ่มีเวลาสิไปส่งลูก พี่นี่ก็เป็นผู้รับอาสาของอันไปส่งให้ลาว คนฝรั่งค่ะ เพิ่นทำงานราชการ พี่นี่ก็ทำบุญไปเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็บ่ได้สิ่งตอบแทนหยังดอก ลาวให้ของขวัญนิดๆหน่อยๆ เสื้อตัวหนึ่ง อิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะ พี่นี่ก็บ่ได้คิดว่าสิเอาหยังดอก เพราะว่าเป็นหมู่ของลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่นี่ก็มาเม้ามอยเรื่องการศึกษาของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ พัฒนา เขาพัฒนาหลายอยู่ ภาคบังคับเขาก็บังคับอีหลี เพราะว่าเด็กน้อยของเมืองไทยนี่ก็ตกน้ำตายปีละจักคนจ้ะพี่น้อง ประเทศไทยอันจมน้ำตายหลาย เพราะว่าบ่มีภาคบังคับในโรงเรียนที่ครูสิไปฝึกสอนการว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่เด็กน้อยสวิตเขาว่ายน้ำตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบเลยจ้ะ โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP นะ NSP Channel นั่นสิลืมช่องเจ้าของแล้วเด้จ้ะ <laughs> สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ ว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ ภาษาฝรั่งเศสว่า nager nager คือการว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ พี่นี่ก็สิได้มีคลิปสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ มีความรู้มาฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งรักส่งความห่วงใยให้ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ